ตอนแรกทุกคนเราเป็นพระราชาใช่ไหมตอนนี้เราเราเป็นพระราชาแบบตอนนั้นคือเป็น อี พี หนึ่งนะอันนี้ อี พี สองเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะที่ผมจะเล่นให้ทุกคนดูเป็นพระราชาวันนี้ผมก็จะสุ่มเหมือนเดิมนะครับ ไปกันยังเนี่ย ฮะ ถึงแล้ว เฮ้ยสีส้มดิโอ้มีคนเลือกสีส้มอีกแล้ว อืมอ๋ออ๋ออ๋อ ผมมีคำถามท้าย ทุกคนผมมีคำถามท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับคำถามท้ายคลิปรอท้ายคลิปก่อนรอ ผมจะจบก่อนรอมันจบก่อนนะครับผมจะมีคำถามท้ายคลิป แต่ก็รู้เองแหละคำถามท้ายคลิปอะ <laughs> ทุกคนต้องเข้าใจกันได้เลยทุกคนน่าจะรู้จักกันนะ <laughs> ทุกคนน่าจะรู้จักทุกคนน่าจะรู้จักทุกคนน่าจะรู้จัก เออเดี๋ยวผมพูดตอนนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องท้ายคลิปแล้วคือทุกคนชอบเออเอ้า เออเป็นซามูไรเหรอเนี่ย ผมขอถามทุกคนได้ไหม ทุกคนอะ ชอบคู่รัก ในเกมสปังกี้อะ ทุกคนชอบไหม ชอบคู่รักอันไหนอะส่วนผมอะนะชอบเกรย์กับเบนด้า ทุกคนชอบเลย พิงกี้ออเรนอะไรแบบเนี้ยเจวินแบ็กอะไรแบบเนี้ยทุกคนชอบคู่รักกันไหน แต่ผมชอบเบนด้ากับเกรย์ ไป ทุกคนน่าจะรู้จักสปังกี้นะ ไปไปไป เฮ้ยเหนื่อย อะไรสักคน ช่วยเขาด้วย ช่วยเขา เรียบเรียบ ใครก็ได้ประบาดของไหนผมจะไปพระราชา โอเค เอาไปทุกคนไป แต่ทีละไม่ได้
ฟ้าฟ้า
ทำไม ไป ทุกคน หมดนี้ ใช่ป่ะจังวะ เออว่าอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวไป ฮะ หนูจะหนูจะไปกินนมเปรี้ยวแต่ลุงเอ็มขังหนูไว้
ฟีฟ่าฟีฟ่ากินแล้ว
หนูจะไปกินอีก
อย่าซ้ำซากฟ้า
หนูหิว
อืม
ไม่ได้ทิ้งเลยทุกคนเดี๋ยวผมขอซุปเปอร์บาร์โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็สมุดบาร์แล้วนะครับ ไม่ โอเคทุกคนเสร็จเล็ดพร้อม โอเคอุ้ยนี่มีนักรบด้วยเอ้ยนักรบ เกินไปไหม เอเนเอเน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 เตอาเตเตเต เออานาเตเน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 เตเตเนเออาเอ็นอัน ป้าขอจะให้หาสบินไอสีน้ำเงินนะ หาน้ำเงินแล้วก็สีขาว เพราะว่ามันเป็น มันเป็น วี ไอ พี เหมือนกัน
ซ้อมได้ไหม
ทุกคนผมบอกให้โหวตสีเขียวแล้ว เฮ้ยตายไปแล้วหนึ่ง สม ไอ้ขาวแก เฮ้ยเหลือไอ้ม่วงดีวะ ไอ้ม่วงดีกว่าเฮ้ยหรือว่าไอ้ขาวดี ขาวดี เอ้ยไอ้ม่วงก็น่าสงสัยนะ ไอ้ม่วงดีเพราะไอ้ม่วงมันเดินเร็ว เอ๊ะติ๊ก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 เต๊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  ทิ้งเปล่า มีห้าคนเอง โอ้ราชาโอ้ยราชา มันมาสมิธให้เอาเชี่ยม่วงไอ้เหี้ย
เออ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
แพ้เปล่าวะหรือว่าชนะ
เฮ้ย ฉันไม่ต้องซ่อนอีกต่อไปแล้ว
กูว่าไง กูว่าไง ว้าวมาแล้วพี่ย้อยนี่มันต้องเป็นแฝง บาย